ขอให้คนที่เธอเลือกนั้นมันดูแลเธอดีๆ คนคุยอย่างฉันก็คงมาไกลได้เพียงเท่านี้ คุยให้ตายได้ผลสุดท้ายก็เจ็บอยู่ดี ใจที่มีมันคงไม่พอเธอจึงไปเลือกมัน และที่ผ่านมาเธอคุยกับมันใช่ไหม เอาไม่วางรับสายเอาแต่เธอจะบอกไม่เคยว่างเธอคงมีใครที่รออยู่ข้างๆกายรู้ว่าใจฉันมันกระจอกเจ็บแค่ไหนที่โดนเธอหลอกหูจนเหมือนหูตามันบอดจะพูดอะไรก็ดันไปเชื่อใจเธอ อาจดูมันโง่ก็เพราะว่าฉันน่ารักเธอ คำว่ารักก็โดนเธอลวงหลอกก็มีแค่ต้นมีใจไม่เอาหรอกก็ได้แค่มนุษย์มันตันอยู่คอยบอกว่าเธอมีใคร ให้หากเธอเลิกแล้วถ้าเธอจะไปก็ไม่ได้ว่าอย่าเดินกลับมันนะถ้าเสียใจมาฉันก็ไม่เอา ฝากอวยพรให้รักเธอพังมันรักของเรา เธอกับเขาอย่าได้มีสุขให้มีแต่ทุกข์ขอให้คนที่เธอเลือกนั้น ดูแลเธอดีๆคนคุยอย่างฉันก็คงมาไกลได้เพียงเท่านี้ คุยให้ตายในผลสุดท้ายก็เจ็บอยู่ดี ใจที่มีมันคงไม่พอเธอจึงไปเลือกมัน ขอให้เธออย่ามีสุขและก็เท่านั้นทุกข์เหมือนตอนอยู่กับฉัน ขอให้เขานั้นทิ้งเธออย่าได้เป็นอย่างที่ฉันเธอหวัง ว่าฝันอะไรขอให้มันพังเจ็บกับตายอย่างฉันและกันเจ็บกับตายอย่างฉันและขอให้พี่รักมันทำให้ร้ายหัวใจเธอและอย่าได้เจอรักที่สมหวังจากนี้ไปจนนิรันดร์เจ็บสาบางจะได้รู้สึก สำนึกไปบ้างแล้วกันก็ให้คนดีเธอฝันนั้นมันทำลายหัวใจของเธอนั้นมันทำลาย ทำไมหลงรักคนไปลืมไอ้คนอย่างเธอ บอกกับใจเสมอหนึ่งจำไม่เคยเสียได้ผ้าปิดก้อนและผ้าปิดไฟสาปให้เธอนั้นช้ำหรือไทย มันดังฉันก็ให้คนที่เธอเลือกนั้นทำน้ำตาเธอน้อง อย่าได้ครอบครองความรักดีๆอย่างใจเฮวัง เจ็บปางตายก็ให้เธอเจอมันบางละกัน คนที่มาทำให้ใจฉันพังเหมือนฉันตอนนี้ เย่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 